สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ บี บี นะคะก็จะมาอัปเดตข่าวสารของน้องๆวง Into One เหมือนเช่นเดิมค่ะ และเรื่องแรกในวันนี้ก็คือ น้องๆวง Into One นะคะ จะมีไลฟ์ในวันที่ สอง สิงหาคมนี้นะคะ ซึ่งก็คือวันนี้นะทุกคนทาง Official นะคะได้มาอัปเดตแคปชั่นว่าใกล้ถึง หนึ่งร้อย วันแรกจากฤดูใบไม้ผลิถึงฤดูร้อน Into One วันที่ สอง สิงหาคม หกโมงครึ่งเวลาไทย ไลฟ์สดฉลอง หนึ่งร้อย วันนะคะ ทางค่ายนะคะบอกว่าดูไลฟ์ได้ทางเวยป๋อ โดกิ ทวิตเตอร์ และก็ วี ที วี นะคะ แต่ถ้าตอนไลฟ์มาแล้วทุกคนหาลิงก์กันไม่เจอ แล้วถ้าเราหาเจอก่อนเราจะเอามาแปะให้ก็แล้วกันนะคะ แม่ๆก็เตรียมดูไลฟ์ของน้องๆกันได้เลยค่ะ และเรื่องที่สองที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้นะคะก็คือสำหรับงานเทศกาลดนตรีนะคะ ทางงานนะคะมีประกาศออกมาเพิ่มเติมนะคะ แคปชั่นว่าสำหรับงานเทศกาลดนตรีครั้งที่ ยี่สิบแปด แจ้งให้ทราบว่าเพื่อความปลอดภัยและการควบคุมการแพร่ระบาดในปัจจุบัน งานจึงถูกเลื่อนออกไป เมื่อได้เวลาที่แน่นอนแล้วจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบ ก็คือตอนแรกนะคะ งานจัดวันที่ เก้า สิงหาคมนี้นะคะ แต่ที่เรามาอัปเดตเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เราแจ้งไปว่างานมีวันที่ สิบ เนาะ เพราะว่าทางงานเลื่อนนะคะ พอประกาศออกมาแบบนี้อีกเราก็เลยไม่แน่ใจนะคะ ว่าวันที่ สิบ ที่เราอัปเดตไปแล้วเนี่ย คือวันที่แน่นอนแล้วหรือยัง เพราะเลื่อนมาแล้วครั้งหนึ่งเนาะ หรือเลื่อนอีกจากวันที่ สิบ ไปอีกนะคะ ยังไงถ้างานมาวันไหนจริงๆ เดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกครั้งก็แล้วกันนะคะ และเรื่องที่สามในวันนี้นะคะ ก็คือรายการ Lucky Into One อี พี สี่ มาแล้วนะคะทุกคน ทาง Official ก็มาอัพรูปพร้อมแคปชั่นว่า Lucky Into One เฮ้ ภาษาถิ่น ที่เขียนลงบนกระดาษหมายความว่าอะไร ต่อสู้สุดกำลังโชว์ความสามารถในการเรียนรู้ขั้นสุดยอด ท้าทายภาษาถิ่น พลัง เพิ่มเป็นสองเท่าเมื่อมีอาหารมาล่อ รสชาติของภาษาถิ่น มาดูกันว่าใครจะได้อาหาร แม่แม่น้องทุกคนก็ไปตามดูคลิปกันได้ค่ะ เราเองก็จะรีบตามไปเหมือนกันค่ะ น้องๆต้องซนอีกมากๆแน่เลย ต้องรีบไปดูความซนของน้องๆกันค่ะ และเรื่องที่สี่นะคะ แบรนด์ Kiehl's นะคะ ที่น้อง Patrick ไปร่วมงาน ได้ปล่อยรูปพร้อมกับผลิตภัณฑ์ออกมายั่วใจแม่ๆอีกแล้วนะคะ แล้วรูปน้องคือหล่อมาก แม่ๆน้อง Patrick อยู่เฉยไม่ได้แล้วนะ ต้องซื้อแล้วนะ น่าใช้ขนาดนี้นะคะ แล้วทางแบรนด์นะคะก็ปล่อยรูปพร้อมกับข้อความของน้อง Patrick ที่ว่าความสุขของฤดูร้อนคือการไม่มีสิว ระหว่างทางความฝันผมพยายามฝึกฝนอย่างเต็มที่ ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนถ่ายใกล้ๆ คิวส์ ทำความสะอาดผิวอย่างล้ำลึก ขับไล่สิว หน้าเรียบเนียนกระชับ เอาแล้วทุกคน น้อง Patrick มาขายขนาดนี้ต้องซื้อแล้วค่ะ และเรื่องที่ห้าของวันนี้นะคะก็คือแบรนด์ Biotum นะคะ ที่น้องนายไปร่วมงานได้ปล่อยคลิปของน้องออกมาเพิ่มเติมแล้วนะคะ แคปชั่นว่าความโรแมนติกของจักรวาลและกาแล็กซี่ไม่สดใสเท่า INTO one เกาชิงเฉิน จับดาวให้ใจร่าเริง กล่องของขวัญสุด limited มาที่ทีมอลรับของขวัญแบบเดียวกันกับเสี่ยวจิว แม่แม่คนไหนอยากอุดหนุนน้องนะคะ อยากได้กล่องของขวัญสุด limited ก็ไปร่วมกิจกรรมกับทางแบรนด์ได้ค่ะ และเรื่องสุดท้ายที่บีบีจะมาอัปเดตในวันนี้นะคะ ก็จะมาเมารูปแล้วก็คลิปที่น้องๆอัปเดตลงโซเชียลเหมือนเช่นเดิมค่ะ คนแรกเลยนะคะ น้อง Jiayuan นะคะ ก็มาอัพคลิปแคปชั่นว่าทำไมเสื้อยืดธรรมดาของผมกลายเป็นทักซิโดได้ ก็คือน่ารักมากทุกคน น่าจะเป็นวันเดียวกับที่น้องอัพรูปไปเนาะ จำเสื้อตัวนี้ได้นะคะ จำความหล่อ จำลุคแฟนหนุ่มได้ แฟนหนุ่มสุดๆนะคะ แล้วน้องก็มาอัพรูปวิวด้วยนะคะ ส่วนน้อง Linmo นะคะ ก็มาอัพรูปเกม แคปชั่นว่าในที่สุดฉลอง แล้วก็มาอัพรูปอีก แคปชั่นว่าผมรู้สึกยินดีมากที่ได้มีโอกาสชมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกกับคุณครูทุกท่านในห้องถ่ายทอดสดครับ มาร่วมเชียร์นักกีฬาโอลิมปิกไปด้วยกันครับ ก็คือน้องไปร่วมงานโอลิมปิกแบบออนไลน์เมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้มาอัปเดตเนาะ เรามาอัปเดตไม่ทันนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วย ยังไงแม่ๆน้อง Linmo ไปตามดูย้อนหลังกันได้นะคะ ส่วนน้อง AK นะคะ ก็มาอัพรูปวิวนะคะ แคปชั่นว่าชีวิตเราทุกคนจะดีขึ้นและดีขึ้น ให้ตัวเองได้หยุดครึ่งวันในวันนี้และมีช่วงเวลาที่ดีในการฟังเพลง ส่วนน้อง Liuyu นะคะ ก็มาอัพคลิป lip sync เพลงกับเพื่อนๆนะคะ แคปชั่นว่าจะเดือนสิงหาคมแล้วครับ INTO one Nine INTO one Boyuan INTO one Liuzhang แล้วก็มาอัพอีกนะคะ แคปชั่นว่าอันนี้มันสนุกเกินไปแล้วครับ ก็มาเล่นกับน้อง Linmo น้องนาย น้อง Patrick น้อง AK ค่ะ แล้วน้อง Liuyu ก็มาอัพรูปอีก แคปชั่นว่า bye bye หน้ากลมๆ ก็คือน่ารักมากทุกคน ถึงหนูหน้าจะกลมหรือไม่กลมหนูก็น่ารักลูก ส่วนน้อง Patrick นะคะ ก็มาอัพคลิปแคปชั่นว่าสำเร็จแล้วครับ INTO one จาง Jiayuan INTO one Liuzhang ก็เป็นคลิปที่น้อง Patrick เล่นรูบิกอยู่นะคะ แล้วเพื่อนๆก็เอามือมาปิดตาน้องงี้ แต่ว่าน้องก็เล่นได้งี้ ส่วนน้องนายนะคะ ก็มาอัพรูปนะคะ แคปชั่นว่าเป็นอีกวันที่สนุกในการหาสไตล์ที่แตกต่าง น้องก็มาถ่ายรูปแบบเท่ๆเลยทุกคน แบบเออ จัดตรงจัดเต็มชุดแว่นตานะคะ มาแบบคูลๆเนาะ นายสไตล์จริงๆค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดที่บีบีมาอัปเดตในวันนี้นะคะ และถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอีกบีบีจะมาอัปเดตอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ ต้องไปสืบต่อว่าน้องๆทำอะไรอยู่นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบีบีด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย